ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็ ตลาดหุ้นไทยนะเอาพูดถึงตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะ ก็ดีขึ้นเล็กๆนะครับนะฮะปัญหาของเดลต้าก็รับรู้กันไปนะครับนะก็อาจจะมีธุรกรรมต่อเนื่องกันบ้างนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะ ก็ถ้าเกิดดูแยกประเด็นกันนะครับ SET ESG นะครับบวกมาประมาณ 0.49% นะครับโดยที่ SET ESG เนี่ยนะฮะที่เป็นดัชนี SET Index เพื่อความยั่งยืนนะฮะ ก็มันจะไม่มีเดลต้านะครับมันจะไม่มีแคลคอมนะครับดังนั้นเนี่ยในภาพใหญ่ของ SET ESG ที่ลงมาเนี่ยนะครับก็ฟื้นตัวดีกว่านะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับสุดท้ายถ้าเกิดคุณจะเอา SET Index ขึ้นไปนะครับนะ ยังไงเสียเนี่ยก็หนีไม่พ้นเดลต้านั่นแหละครับแล้วก็ คุณก็ต้องซื้อหุ้นกลุ่มบริการด้วยนะครับนะ ประเด็นเนี่ยของตลาดก็ต้องรอครับต้องรออาจจะรอบรรยากาศหรือว่า รอบรรยากาศตลาดอาเซียนด้วยนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่า คือในความบังเอิญนะครับที่หุ้นไทยเราเนี่ยนะครับเจอปัจจัยส่วนตัวหลากหลายเรื่องนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยอาเซียนเขาก็ลงมาเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยฟันโฟของอาเซียนก็คือไหลออกมากันหมดมากน้อยไม่เท่ากันนะครับใน paper ของบทวิเคราะห์หลายๆค่ายเนี่ยเขาก็จะมีทำแบบตาราง fund flow ถูกไหมฮะมาเลเซียเงินออกเท่าไหร่ฟิลิปปินส์เงินออกเท่าไหร่อินโดนีเซียเงินเข้าเงินออกอย่างไรนะฮะแล้วก็ไทยนะ ดังนั้นโดยที่นักวิเคราะห์เหล่านั้นเนี่ยนะครับเขาก็เอาข้อมูลมาจากบลูมเบิร์กนะครับ นะก็เลยแชร์ตรงนี้ให้ทราบนะครับว่าคือบรรยากาศรวมก็ต้องดูทั้งอาเซียนไปด้วยนะครับนะนั่นคือหุ้นไทยนะครับนะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ อย่างผมเนี่ยนะครับก็คือรอดูนะครับหุ้นไทยที่ซื้อแก้ไขนะครับนะก็รอตลาดฟื้นตัวแล้วก็หาจังหวะลดน้ำหนักนะครับลดน้ำหนักการลงทุนสิ่งที่ผมอยากรู้นั่นแหละครับเหมือนที่ผมเคยพูดมาหลายๆคลิปก็คือว่าโอ้โหลงมา 16-17 สัปดาห์เนี่ยนะครับ ยังไงก็ต้องมีการ rebound ที่เป็นเรื่องเป็นราวบ้างอาจจะ rebound 4-5 สัปดาห์ผมก็รอนะนี่ก็รอนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งที่เรารอมาเนี่ยอย่างที่ผมพูดครับนะฮะว่ามันทำให้นักลงทุนเสียเวลา นะฮะ ดังนั้นคนที่มีเงินเย็นเนี่ยเวลาคุณก็มีพอสมควรมีเยอะกว่าหลายๆคนแต่สำหรับบางท่านเงินไม่ได้เย็นคือเงินเย็นแหละแต่ว่าเราเห็นแล้วล่ะว่าในแง่ของการแข่งขันเนี่ยนะครับในมิติของการแข่งขันเนี่ยอย่างที่ผมเปรียบเทียบไปดูว่าไทยเราแพ้ตลาดโลก นะฮะในขณะเดียวกันที่เขาลงเนี่ยนะครับเอาง่ายๆเนี่ย มาถึงมกราตรงเนี้ยกลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ 6-7 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดโลกเขาบวก ไทยเราลบ แค่นี้มันก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่พูดถึงเรื่องของหุ้นมีคุณภาพไม่มีคุณภาพ เพราะว่าในหุ้นขนาดใหญ่ยังไงก็มีคุณภาพอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าราคามันลงมากำไรบริษัทลดลงหรืออะไรก็ตามแต่ ซึ่งในอนาคตแน่นอนครับ ในอนาคต 1 ปี 2 ปี 3 ปีเราก็ไม่ทราบ สุดท้ายในวัฏจักรทางธุรกิจก็ต้องมีการฟื้นตัวทางธุรกิจอยู่แล้ว อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แต่สิ่งเราพูดคือเราพูดในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ นะครับ ในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมา 1 เดือนข้างหน้า เรา scope แค่นี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอ scope ตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าตลาดโลกก็ดีกว่าไทย นะครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้นักลงทุนได้ทำความเข้าใจนะครับนะก็ มันก็ต้องพูดซ้ำเดิมอีกนะครับสำหรับคนที่ฟังมาหลาย ๆ ครั้งแล้วก็อาจจะเบื่อแล้วนะฮะก็คือว่า เนี่ยอย่างในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเราแพ้ตลาดโลกยังไง นะครับ เพราะว่าคุณอาจจะไม่ดูกราฟอะไรมากนะครับนะอาจจะไม่สนใจมากสนใจข่าวสารอะไรมากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีเวลาคุณได้ไปเทียบกราฟกับตลาดโลกนะครับ ก็จะเห็นได้ชัด หรือ 2 คุณรู้หรือเปล่าครับว่า ตลาดหุ้นอิสราเอลเขาก็มีตลาดหุ้น ประเทศอิสราเอลเขามีตลาดหุ้น แล้วประเทศที่เขามีสงครามกันอยู่เนี่ยหยุดยิงไม่หยุดยิงก็แล้วแต่เนี่ยนะมีความขัดแย้งกันอยู่เนี่ย คุณรู้ไหมว่าตลาดหุ้นเขาขึ้นดีกว่าไทย performance เขาดีกว่าไทยอ่ะ 20% น่ะ หรือมากกว่านั้นก็ไม่รู้ 20-30% น่ะเท่าที่ผมเทียบกราฟนะ แล้วก็มีประเทศหนึ่งที่เขามีตลาดหุ้นเหมือนกันนะคือประเทศอิรัก คุณรู้ไหม performance ดีกว่าไทย ดังนั้นหลาย ๆ ท่านเคยฟังคลิปผมมาแล้วเนี่ยนะครับก็เห็นหลักฐานกันไปแล้วเนี่ย นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้นักลงทุนได้ตระหนักนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ คุณเห็นตลาดลงแล้วเห็นราคาต่ำฐานต่ำเนี่ยอยากให้คุณนึกภาพของกราฟหุ้นคุณจะเห็นว่าเวลาหุ้นแนวโน้มลงใช่ไหมครับเวลามันลงอ่ะมันจะซิกแซกลงแล้วก็ V shape กลับแล้วก็ลงต่อถูกไหมครับ คุณลองดูกราฟรูปนั้น นะครับถ้าเกิดแกน x เป็นราคาแกน y เป็นเวลาคุณจะเห็นครับว่าเวลาตลาดขาลงอ่ะตลาดจะค่อยๆซิกแซกลงซิกแซกลงซิกแซกลงค่อยๆลงมาเนี่ย ระยะเวลาที่ ราคาหุ้นลงอ่ะมันจะกินเวลานานตัวอย่างเช่น3เดือน แล้วเวลาที่หุ้น V shape กลับเนี่ยจะ V shape ประมาณเดือนหนึ่ง แต่ว่าเนื่องด้วยฐานราคาต่ำ สมมุติ หุ้นตัวหนึ่งนะครับหุ้น XYZ นะครับลงมาจาก30บาท3เดือนลงมาเหลือ10บาทผมสมมุตินะ30บาทเนี่ยลงมา3เดือนเหลือ10บาทแต่1เดือนเนี่ย rebound จาก10บาทเป็น20คนจะติดใจตรงไอ้10บาทเป็น20นึกภาพออกไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่า10บาทไป20มันคือ 100% แล้วมันได้ในระยะเวลาระยะสั้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนเดือนสิงหากันยาที่ผ่านมา นั่นแหละครับ แล้วคนส่วนใหญ่ นะครับก็จะติดภาพกับราคา มากกว่าเวลา คนจะติดภาพราคามากกว่าเวลา นะครับเพราะคิดง่ายๆครับทุกคนอยากรวยเร็วทั้งนั้นเราก็ต้องพูดกันบนพื้นฐานความจริงนะ ผมก็ไม่ได้แบบอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์หรอกทุกคนอยากจะรวยเร็วทั้งนั้นได้ผลตอบแทนสูงในระยะเวลาอันสั้น ทั้งนั้นดังนั้นพอในจังหวะตลาดที่ rebound จากฐานต่ำ แล้ว rebound อย่างรวดเร็ว ฐานต่ำระยะเวลาสั้น คนก็อยากได้ แล้วเมื่อคนอยากได้คนจะติดภาพความประทับใจ เข้าใจไหมครับคนจะติดภาพความประทับใจในจังหวะเหล่านี้ นะครับแล้วก็จะยินดีถอยซื้อเมื่อราคาหุ้นมันลงมา นี่คือกระบวนการของเวลา นะครับที่จะสร้างความเคยชินกับนักลงทุนนะครับดังนั้นก็เลยเล่าประเด็นนี้ให้ฟังนะครับดังนั้นการ rebound เป็นเรื่องปกติไม่รู้จะ rebound ตรงไหนแต่พอ rebound ขึ้นมาแล้วแน่นอนครับก็เปอร์เซ็นต์ในการขึ้นก็จะสูงพอสมควรนะครับสูงจนคนลืมไปด้วยซ้ำว่าตลาดมันลงตลาดมันขาลงนะครับ ทีนี้ก็จะมีอีกเรื่องนึงถือว่าเป็นเรื่องที่แจ้งเพื่อทราบนะครับก็เดี๋ยวช่วงพฤษภาเนี่ยนะครับผมอ่านข่าวในไทยรัฐมันนี่นะครับว่าตลาดจะรวม DRX กับ DR เข้าด้วยกันก็คือซื้อขายผ่านสตรีมมิ่งนะครับนะแล้วก็อาจจะเปิดเทรดถึงตี 3นะฮะ ดังนั้นก็หุ้นไทยก็ไทม์ไลน์หนึ่งใช่ไหมครับหุ้นยุโรปหุ้นญี่ปุ่นก็ไทม์ไลน์ไล่กันไปครับจนมาถึงประมาณแบบตี 3นะฮะ ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีเลยครับเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับนักลงทุนทั้งนักลงทุนในปัจจุบันและนักลงทุนที่จะเข้ามาในตลาดทุนต่อจากนี้เป็นต้นไป นะครับเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผมต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกท่านและตัวผมเองด้วย เพราะว่าจะได้ทำงานได้ราบรื่นขึ้นนะครับนะ ดังนั้นเนี่ย โอกาสมันมีเยอะแล้วครับนะตอนนี้มันจะบอกว่าไม่มีโอกาสไม่ได้นะครับเพราะอย่างตอนนี้บางท่านอาจจะตะขาดทุนหุ้นไปแล้วก็ได้นะครับจากหุ้นอาลีบาบาหรือเทนเซ็นหรือเสี่ยวมี่หรือ BYD นะครับคือที่คุณขาดทุนหุ้นไทยคุณอาจจะเอากำไรตลาดหุ้นฮ่องกงมาตะไปแล้วก็ได้นะอันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับนะส่วนผมเองก็คืออาศัย DR ยุโรปเฟอร์รารี่วันก่อนขายไปตะตัวนั้นตัวนี้เห็นไหมครับผมก็พยายามทำในส่วนของผมนะครับดังนั้นเนี่ย โอกาสมันมีไม่ใช่ไม่มี นะครับยังไงก็ลองดูนะครับนะถือว่าเป็นข่าวสารที่ดีนะครับที่จะเอา DRX กับ DR เนี่ยนะครับมาซื้อขายในสตรีมมิ่งนะครับก็เท่าที่อ่านจากข่าวนะจากไทยรัฐมันนี่เนี่ยนะก็ประมาณพฤษภาคมนะครับในก็ติดตามด้วยนะครับนะก็ คลิปดีๆคลิปมีสาระนะครับกดติดตามกันก่อน นะครับฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ